สวัสดีครับ สวนกิตติธราครับผม วันนี้ผมจะพาเพื่อนมาดู สิ่งที่ผักสลัดกำลังฮิตในช่วงนี้นะครับ ก็คือผักสลัดยืดในช่วงฤดูร้อน ผมทำคลิปวันนี้น่าจะวันที่ 15 นี่แหละครับ 15 มีนาปี 67 เอ้ย 68 แล้ว เปลี่ยนพ.ศ. แล้ว ปากก็ยังพ.ศ. เดิมตลอดเลย วันนี้จะพามาดูครับว่าทำไมผักสลัดถึงยืดทั้งๆที่มันไม่ใช่ฤดูฝน ไม่ยากครับในส่วนตรงนี้ เพราะว่าผมทำผักไฮโดรมาตั้งแต่ปี 2017 ครับ ก็หลายปีแล้ว ซึ่งอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปีครับที่จะต้องเจอกับฤดูร้อน แต่ผมมองว่าปี 68 เนี่ยฤดูร้อนมันไม่ได้ร้อนเท่าปี 67 ที่ผ่านมาหรอกนะครับ ปีที่แล้วเนี่ยอย่างเพลี้ยไฟเนี่ยโดนกันตั้งแต่มกราครับหลายพื้นที่แล้วก็ร้อนโหดร้าย แต่ปีนี้เดี๋ยวก็มีหนาวหลงฤดูมาอีกครับ ผมว่าปีนี้ทำผักง่ายนะครับเดี๋ยวพามาดูครับว่าทำไมผักสลัดถึงยืดทั้งๆที่เป็นฤดูร้อนมาดูครับ มาดูครับ ตรงนี้ ผักก็เก็บก่อนอายุเหมือนเดิมครับสไตล์ผม mini cos ที่หลงมาหนึ่งต้นที่ผมบอกว่าถ้าเขากำลังสวยเนี่ย ถ้าเราไม่เก็บปัญหาที่เจอก็คือเนี่ยใบจะไหม้ ถ้าเราไม่เก็บใบไหม้แล้ว ถ้าไม่ใบไหม้ก็จะยืดแบบนี้อันนี้คือปกติของ mini cos นะครับ ผมจะไม่ปลูก mini cos ฤดูร้อน แต่ผมไม่ได้ทำ mini cos มานานแล้วครับ แต่ว่าผมเคยทำผมก็พอจะเดาได้ว่ามันเป็นเพราะอะไร อร่อยครับ แต่ว่าถ้าเลี่ยงได้ก็ไม่ต้องปลูกครับ ในช่วงฤดูร้อนนะครับ ทีนี้มาดูผักช่วงนี้เริ่มยืด ยืดยังไงไม่เห็นยืดเลยค่ะเนี่ยดูลำต้นครับ เป็นลำต้นเลย อันนี้ก็ดูครับเหมือนจะแทงมาพิเศษหน่อยยืดหน่อย อันนี้เห็นได้ชัดครับดูเนี่ยถ้าดูแนวเนี่ยโอ้โหยืดยืดนี่เนี่ย ผมมองว่ายืดแล้วฮะเนี่ยช่วงนี้ดูลำต้นตรงกลาง นะเห็นลำต้นไหมครับ เป็นลำต้นเลยครับ เหมือนลำไม้ไผ่เลยทีเดียว อันนี้ก็เหมือนกัน แต่ Red Oak ไม่ยืดนะครับ Red Oak ไม่ยืด Green Oak ที่ยืด เก็บแล้วครับ ตรงนี้ ทีเนี้ย เหตุผลที่มันยืด แน่นอนครับ ผมบอกเสมอว่าผักสลัดยืดเป็นเพราะว่าแสงไม่พอ แต่ตอนเนี้ยฤดูร้อน ฤดูร้อนก็จริงครับ แต่ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยหลายพื้นที่ก็จะเจอก็คือ มันไม่ค่อยมีแดด มันฝนตกบ้างอะไรมั่ง มันก็เลยทำให้ยืด ทีเนี้ย อย่างการที่ฝนตกบ้าง ไม่ตกบ้าง แต่แดดมันมาไม่สม่ำเสมอ ผักที่มีอายุประมาณ 30 วันขึ้นเนี่ยเอางี้แล้วกันกลมๆ30 วันขึ้นเนี่ยไซส์อย่างนี้เนี่ย พอไม่มีแดดหน่อยนึงมันหาเรื่องจะยืดเลยฮะเดี๋ยวให้ดู Green Oak ผมเห็นนะเป็นลำต้นสวยไหมครับ ตรงนี้ก็ได้ โอ้ย แกะไปดูข้างในยากนะฮะ เห็นไหมฮะ เป็นลำต้นเลย นี่ครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นถ้าเกิดไม่มีแดด ไม่ว่าจะเป็นฤดูไหนครับ ฤดูฝน ฤดูหนาว ฤดูร้อนก็ช่าง ถ้าเป็นช่วงที่มันไม่มีแดด ผักที่อายุใกล้จะเก็บเกี่ยวเนี่ย จะยืดง่ายมากๆครับ ดังนั้นไม่ต้องตกใจ ผักยืดของเรายืดของคนอื่นก็ยืดครับ ขายได้ไหมขายได้ไม่เป็นไร ก็ขายไปเลยครับ ก็ราคาเดิมปกตินั่นแหละ มันยืดเพราะสภาพแวดล้อม ร้านอาหาร โรงแรม ลูกค้าที่เขาใช้เขารู้ครับว่า ช่วงนี้ผักเป็นยังไง ยืดไม่ยืด สวยไม่สวย ขมไม่ขม เพราะว่ามันเป็นผักสลัดที่มันไม่ใช่ผักท้องถิ่นอย่างคะน้าอย่างอะไรที่ปลูกตั้งแต่สมัยพ่อแม่เราเนาะ มันเป็นผักที่อยู่ต่างประเทศแล้วนำมาฝืนธรรมชาติเขาปลูก พอเจออากาศเปลี่ยนแปลงนิดหน่อย เขาก็จะเริ่มปรับตัวให้เขาอยู่รอด มันก็เลยแลดูไม่สวยในช่วงฤดูร้อนเดี๋ยวให้ดูรากหน่อยเนี่ยถ้าผักอายุมากรากจะไม่อ่อนอย่างนี้นะครับ เพื่อนๆดูออกอยู่แล้ว มันหลอกกันไม่ได้หรอกครับ ตัวคอสเนี่ยรากมันจะดูแข็งแรงและแก่กล้าแบบนี้แหละ แต่ถ้ารากสวยๆอ่อนๆเนี่ยมันก็จะเป็นพวกอื่นนี่อย่างเช่น Red Oak เห็นไหมฮะ Red Oak รากจะเป็นมันจะอ่อนกว่าเดี๋ยวให้ดูชัดๆเนี่ยจะอ่อนกว่านี่ครับ ฟินเล รากสวยครับ หลังเนี่ยผมให้ดูว่าเนี่ยฝั่งนี้รากออกฝั่งนู้นมายุ่มเดียว หลังเอียงครับ กล่องเอียง ฝั่งที่โดนน้ำเยอะก็จะออกมาสวย ฝั่งที่โดนน้ำน้อยก็จะออกมาไม่สวย และสภาพต้นก็ต่างกันด้วยครับ ในส่วนตรงนี้ โรงนี้ตอนที่ผมปลูกเนี่ยผมปลูกต้นที่ไม่แข็งแรงนะครับ ถ้าเพื่อนๆได้ดูตั้งแต่ผมปลูกในสวนโรงนี้ชุดนี้นะ จะเห็นว่าเนี่ยพวกกรีนโอ๊กแถวนี้ก็เหมือนกันต้นจะเหมือนจะรอดมั่งไม่รอดมั่งเพราะว่าช่วงนั้นมันเป็นช่วงหลัง MotoGP ที่ผมต้องจริงมันเป็นผักที่จะต้องส่งหลัง MotoGP แหละแต่ผมให้ลูกสวนไปปลูกเยอะแล้วผมเลือกเอาไว้ที่อันไม่สวยเดี๋ยวให้ดูรากตรงไหนดี Red Oak ดูแล้วดูแบบรวมหน่อยมานี่อันนี้แบบรวมครับ แบบรวมคือ <laughs> มี Red Oak Green Oak นี่ฮะดูก็รวมกันเราอยู่แบบนี้นี่ฮะถ้าเพื่อนๆทำผักสลัดช่วงนี้รากเน่า ผมทำคลิปแยกให้ครับ ส่วนใหญ่เลยมันก็เป็นที่ความร้อนกับในกล่องแล้วก็ปุ๋ยที่ใช้แค่นั้นนะครับ เพราะว่าอย่างของผมเนี่ยผมขยับตามฤดูครับ ถ้าไม่ขยับไม่ได้หรอกครับ เพราะว่าแต่ละฤดูเนี่ยปัจจัยแวดล้อมมันต่างกัน ถ้าปุ๋ยเราใช้สูตรเดิมแบบเดิม มันก็อาจจะไม่ผ่านร้อนไม่ผ่านฝนในแต่ละช่วงฤดูไปก็แค่นั้นนะครับเพื่อนคนใดทำผักสลัดอยู่เจอปัญหาคอมเมนต์ถามด้วยนะครับอยากได้ปุ๋ยเมล็ดพันธุ์ที่ทางสวนใช้อยู่ก็แอดไลน์มาถามได้ในส่วนตรงนี้สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ